ทำอะไรคะวันนี้
โอ้อันนี้ก็ต้มในหางวัวแล้วก็ต้มเกือกวัวครับ
อ๋อเหรอคะ
ต้มต้มเท้าเท้าไอ้ตีนวัวนี่แหละก็ต้ม
อ๋อเหรอคะ
หางวัว
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่เท้าตรงนี้จ้ะทางนี้จ้ะทางนี้จ้ะ
อ๋อค่ะ
อืมนี่
ตีนใหญ่เหมือนกันนะคะ
อ๋อแต่ยังไม่เปื่อยนะครับต้องรออีกสัก
อ๋อ
ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
เออนี่ขายตีนเท่าไหร่คะ
โอ้ย มัน ต้มกินครับไม่ใช่ต้มขายครับแต่ว่าซื้อมาก็แพงนะครับ
รู้สึกว่าจะชอบทานตีนนะกวนตีนยังไม่พออีกชอบทานตีนด้วย
อันนี้ก็เป็นหางวัวกับตีนวัวนะครับ
ตอนนี้ยังไม่เปื่อยค่ะแต่แต่คนเนี่ยเปื่อยแล้วค่ะ
เปื่อยแล้วครับเริ่มเปื่อยแล้วครับ
ค่ะ
โอเคครับก็คนไปเรื่อยนะครับ
อืมไอ้ไอ้ข้างหลังนี้เขาเอาไว้ทำอะไรคะ
แล้ว ไหนครับอันนี้ไม่เยี่ยวครับ
อ๋อ
อันนี้ไม่เยี่ยวครับ
ห้องน้ำที่บ้านไม่มีเงินสร้างเหรอคะ
ไม่ใช่นะครับมันขี้ไม่ได้ครับเพราะว่าเวลาเดินเข้าไปเดิน เยี่ยวแล้วมัน มันไกลครับ
อ๋อ
อืมแต่อันนี้รอสักแป๊บครับรอสักแป๊บหนึ่งครับ
ค่ะค่ะ
อ่ามานี่เลยครับมานี่เลยครับ อ่าอันนี้นะครับ
อันนี้
นี่ครับแนะนำเลยครับ
โอ้
อันนี้เป็นซาลาเปาของชูศักดิ์นะครับเป็นซาลาเปาของคุณโหน่งนะครับเขาบอกว่า
สีสวยมากเลย
อันนี้เป็นชานมครับ
อันไหนคะไหน
นี่ชานม
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นอ่าเป็นช็อกโกแลตอันนี้เป็นไส้หมูครับ
อ่า โอ้ย
แต่ผมไม่กินแล้วครับกลิ่นมันเหม็นเปรี้ยวมากเลย อืมมันเหม็นเปรี้ยวคือว่า
คุณน่าจะทานนะคะระบายท้องดีนะคะเวลาที่ออก
อ้าวข้างล่างครับดูสิครับนี่เป็นมันโถครับ
โอ้อันนี้โถมันค่ะอืมอ๋อ
มันโถครับนี่เป็นมันโถครับมันโถนะครับไอ้ที่ที่สีเหลืองๆนั่นก็คือฟักทอง
เอาไม่ใช่ขี้เหรอคะ
เออไม่มีใครไปกินขี้เลยจะบ้าหรือเปล่าแม่คุณ
เอาก็ของขี้ของน้องบะหมี่เปล่า
อ้าวนี่นะครับ ของคุณโหน่งนะครับใครอยากจะซื้อครับ ที่ผมไม่มีขายครับต้องไปร้านบะหมี่โหน่งเลย อันนี้ก็น้องชายครับขายของขาย
น้องโหน่งน้องโหน่งก็ทำเองนะคะออกสูออกสูตรเองนะคะสูตรทำเนี่ย
อ๋อ ใช่เอามาฝากบ่อยนะครับไอ้เท่งไม่ค่อยเอาอะไรมาฝากนะครับมีแต่เอาผู้หญิงมาฝากผมแล้วก็ทำให้ผมทะเลาะกับครอบครัวผมผมไม่เอาดีกว่าครับ
อืม อืม
คุณเท่งพอแล้วครับที่จะเอาผู้หญิงมาให้ผมมาฝากผมผมพอแล้วครับเอาซาลาเปาชูศักดิ์หรือมาเอาอิ่มปั๊บจับยวนมาให้ผมดีกว่านะครับ
อ๋อ เขาเอามาฝากนี่ไม่เอาใช่ไหมคะผู้หญิงที่เขามาฝากเนี่ย
ถ้ามันอวบๆขาวๆก็มันน่าสนใจอยู่นะ
อืมอ๋อเหรอคะ
โอเคครับอ้าวทีนี้ก็มาฝั่งนี้เลยครับ วันนี้กับข้าวเราแบบชัดเจนมากครับ วันนี้อ้าวนี่เลย
โอ้โหดูสิลูกใหญ่มากเลยน่าทานมากอ๋อ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไข่ครับผมทำตรงนี้ครับ
อ๋อตรงนี้เหรอคะอืม
วันนี้ก็จะผัดไอ้ ผัดคะน้า
คะน้านี่สูตรไหนคะนี่สูตรไหนคะ
สูตรเตี๋ยวครับผมเสียวตูดครับ
อ๋อมีใส่หมูบดด้วย
อ่าเป็นเป็นผัดคะน้าหมูบดครับผมแล้วก็ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกทีนึงครับตอนนี้ใส่แล้วนะครับ อ่า
โอ้ยเอา
เอาแล้วนะครับอืม นี
ระวังนะคะระวังนะคะเดี๋ยวจมูกยุบค่ะ
่ อ้าวนี่แหละครับอ้าวทีนี้ก็นี่ครับ มีคะน้าแล้วก็มีหนังไก่กรอบนะครับที่จะผัดนะครับใส่ไปแล้วนะครับ
โอ้โห
อ้าวนี่เลย
อันนี้สูตรเขาคิดเองนะคะนี่คือว่า
ครับ ทุกอย่างมันฟิวชั่นได้หมดนะครับ
สงสาร สงสารคนกินเนาะ
ไม่ต้องสงสารนะครับเขาก็เขาก็แดกกันได้นะครับ
อืมเขาไม่อยากกินก็ไม่ได้อีก
เออมันเป็นฟิว
ติก็ไม่ได้นะติไม่ได้ด้วยนะโหน่งเอ้ย
ฟิวชั่นครับฟิวชั่นครับก็ผัดไปครับอืม
ไฟมันอ่อนไปหรือเปล่า
ไม่อ่อนหรอกครับ ปัญญาคนนี้มันอ่อน
อืม
แต่ปัญญานี่แหละคุณไม่อ่อนครับเป็นคนปัญญาดีครับผม
ไอ้ฉันอยากจะถามหน่อยว่าคือว่า อ่าอยู่เชียงรายนี่อ่าเขากล้าเคยขัดใจคุณเคยกล้าเถียงเขาไหม
ก็ มันเป็นแค่ช่วงเวลาเวลาหนึ่งนะครับคุณคุณภรรยาครับ
คงจะไม่กล้าเถียงเขาหรอก
คือไม่ใช่เถียงหรอกครับคือว่า มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เราหลงผิดหลงถูกกันนะครับ
ก็เด็กเนาะ <laughs> แฟนคลับแฟนคลับแม่มดถูกใจกดไลค์เยอะๆเลยนะเชียงรายเนี่ย ลงคักตัว เดี๋ยวเดินผ่านนะชายน้อยเดี๋ยวแม่จะผัดใส่เตาเลย เอานะคะวันนี้เราก็จะทำนี่คือว่าเมนูนี้เราก็จะแบ่งให้ยามเราจะทำเป็นข้าวกล่องเหมือนอาหารตามสั่งนะคะ
ก็แบ่งให้คนในชุมชนครับ
อืมไม่ว่าจะฝนตกฟ้าร้องเราก็จะไปส่งถึงที่
ครับ
อืม กลิ่นแบบว่า หอมมาก
กลิ่นอะไรก็ไม่หอมเท่ากลิ่นเมียหรอกครับเมียคือสุดยอดของชีวิต อ้วกแล้วอีเวนเลย
เงินมานี่เงิน เงิน มานี่มาหาพ่อเร็วมานี่ บักเงิน อยากชิมซาลาเปาจังเลยอ่ะ
ก็ไปชิมสิครับผมว่ามันเหม็นเปรี้ยวนะไอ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 ดำๆเลยมันลาหรือเปล่าคุณจะไม่รู้เลยเนี่ย
อาถือให้หน่อย
ไปชิมเลย
นี่ โอ้ อ่ะมิมาพอดีมิมาซาลาเปาซาลาเปา มาดูนี่เลย อ่ะดูฝั่งนู้นนะคะดูฝั่งนู้นด้วย
โอ้ย
เอา
โอ้
ยังยังยังไม่ได้ยังไม่ได้
ปิดฝาหม้อปิดฝาหม้อดิ อ่าโอเคแล้วโอเคแล้วนี่โอเคแล้วครับ ปิดเลยปิดเลยครับปิดเลยครับปิดเลยปิดเลย
โอ้ยของดีเนี่ยกว่าจะได้กินเนาะ
อ่าไปกินนะครับที่ร้านคุณโหน่งแล้วกัน เอามาฝากบ่อยเลย
ไปแล้วจะจะเจอคุณโหน่งหรือเจอคุณนกคะ
เจอคุณโหน่งครับทั้งคุณนกด้วยแหละครับ
อืม
เท่งไม่ค่อยเอาอะไรมาฝากนะครับบางทีมันก็เอามะปรางมาฝากเอามะนงมะยงชิดมาฝากแล้วเอาหน่อไม้มาฝาก
อร่อยไหมล่ะ
แต่ที่จริงไม่ใช่สวนของมัน มันมันไปซื้อมาเอามาฝากว่าเป็นสวนของมัน
โอ้ยอย่าไปพูดเขามีต้นทุเรียนด้วยนะ
มันก็ไปซื้อมาฝากเราทุเรียนที่สวนผมครับ ผมรู้รู้มันดีครับตอนนี้เขากำลังถ่ายหนังอยู่มั้งไอ้ทิดน้อยอ่ะของหนังของคุณเท่ง
เอาคุณไม่ไปรับเชิญ
อยากไปมากเลยแต่เขาไม่ได้เรียกผมครับ
เขาไม่จ้างนะสิเรียกค่าตัวเขาแพง
เขา ไม่ได้แพงครับ เขาไม่จ้างผมครับ
อืม
โอเคครับ
ราดข้าวนะคะไข่ดาวสักใบหนึ่ง คนละกล่องคนละกล่องกำลังพอดี